มาครับ Creepy Case วันนี้คุยเล่นนิดหนึ่ง มีน้องทักถามเยอะมากในทั้ง IG ทั้งเพจว่าอยากจะเรียนแนวทางวิเคราะห์ภาพยนตร์หรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่ผมกำลังทำคอนเทนต์อยู่อะควรเรียนอะไรดีมันควรเรียนอะไรวะถ้าให้ตรงโจทย์สุดน่าจะภาพยนตร์มั้งก็ภาพยนตร์มันก็น่าจะมีเรื่องของการวิเคราะห์ภาพยนตร์ใช่ไหมวิเคราะห์ฉากอะไรพวกนี้แต่ว่าผมไม่ได้จบภาพยนตร์มานะผมจบ graphic design ไว้แต่ว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยผมไปได้มาตอนที่ผมดูหนังแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าอยากจะเจาะลึกซีนแต่ละซีนไปแล้วก็ไปหาบทความต่างประเทศอ่านก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะแต่แบบ มันจะมีสคริปต์ Google Translate เว้ยก็แบบรูดคำแล้วก็กดแปลเอาอะไรเงี้ยอ่านมาแล้วก็มันเป็นความสนใจไงมันก็เลยแบบพยายามที่จะแปลแล้วก็ได้ความรู้มาแต่ว่าเอาจริงๆนะถ้าพูดตามตรงอ่ะคือเรียนเอกชนดีกว่าเว้ยถ้าไปสายนะมันด้วยอุปกรณ์ด้วยอะไรสักอย่างแบบกล้องเกิ้งคอมที่เขาพร้อมเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากสิ่งที่เราไปค้นคว้าเอาเองมากกว่าผมก็เลยจะบอกว่าในทางพวกศิลปะหรือว่า tool ต่างๆโปรแกรมหรือว่าในพวกเนี้ยผมว่าเดี๋ยวนี้มันสามารถเรียนได้แล้วบนออนไลน์เว้ย YouTube แบบคลังความรู้เพียบเลยไม่ต้องไปโฟกัสว่าแบบโอเคผมบอกว่าเรียนเอกชนดีกว่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่มีเงินน่ะจริงๆหรือว่ากู้ไม่ได้หรือว่าอะไรไม่ได้ใช้เวลานอกห้องเรียนน่ะไปศึกษาทีนึงเวลานอกห้องเรียนที่ผมใช้มาผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กว่าแล้วก็ตรงโจทย์ที่เราอยากจะรู้กว่าในห้องเรียนคือในห้องเรียนอาจารย์จะสอน1 2 3 4แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบไม่อยากรู้ไงหรือว่าเราอาจจะขยาย1 2 3 4ของอาจารย์นะแยกออกมาอีกทีก็คือใช้เวลานอกห้องเรียน เอาเป็นว่าเอางี้ถ้าเกิดว่าทุกคนมีปัญหาเรื่องการเรียนต่อหรือว่าอะไรพวกนี้สามารถทักมาหาผมได้เดี๋ยวผมจะตอบแบบหลังไมค์แชทเฟซ IG อะไรพวกนี้คือเดี๋ยวผมจะไล่ตอบผมเจอแล้วผมจะไล่ตอบเลยโอเคไหมเดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำแล้วให้คำปรึกษาให้โอเคนะครับ งั้นเรากลับมาที่ Creepy Case ตอนนี้กันดีกว่า Creepy Case ตอนนี้มีความขนลุกสยองเข้ามาผสม <laughs> คือถ้าให้แบบพูดคร่าวๆพล็อตเรื่องนิดนึงอ่ะก็คือชายคนหนึ่งโดนค้อนทุบหัว16 กว่าครั้งที่ร่างกายทั้งหัวแต่ยังสามารถลุกขึ้นมาแปรงฟันล้างหน้าเดินออกไปเอาหนังสือพิมพ์นอกบ้านได้และกลับมานั่งอ่านในบ้านได้นี่คือความน่าสนใจของคดีนี้ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆคือคล้ายกับซอมบี้เลยเดี๋ยวจะมาฟังเรื่องนี้ครับว่ามันเป็นไปมาไงแล้วทำไมสมองของเขาที่โดนทำความเสียหายไปแล้วทำไมถึงยังลุกขึ้นมาแล้วแปรงฟันล้างหน้าได้นะและสปอนเซอร์ที่สนับสนุนคอนเทนต์นี้ของเราครับ
และตอนนี้สัมภเวศิลป์กำลังจัดแคมเปญร่วมกับ Pro Plugin อยู่นะครับ โดยในช่วงฮาโลวีนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนมาประกวดเรื่องเล่าลี้ลับในสไตล์ของทุกคนกัน และลงช่องทางไหนก็ได้ที่ทุกคนถนัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือว่า YouTube นะครับ แค่เพียงติด Hashtag 3 ตัวนี้เท่านั้นครับ คือ #PodcastBattle #GhostStory เล่าเรื่องลี้ไม่ลับสไตล์คุณ และ #SE Electronic ครับ เมื่อลงคลิปเสร็จแล้วนำลิงก์คลิปมากรอกแบบฟอร์มที่อยู่ใต้คลิปนี้ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันได้เลย กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมจนถึง 2 พฤศจิกายน แล้วก็กิจกรรมนี้ชิงรางวัลไมค์จาก sE Electronics Dyna Caster รวมมูลค่ากว่า 15,000 บาทนะครับ ใครสายพอดแคสต์สายเล่าเรื่องเนี่ยอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ แล้วเจอกันครับ
เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวที่ชื่อว่าโพโก้ครับที่ประกอบไปด้วยพ่อที่ชื่อว่าปีเตอร์โพโก้แล้วก็แม่ที่ชื่อว่าโจนโพโก้นะสองคนนี้มีลูกชายสองคนที่ชื่อว่าโจนาธานโพโก้แล้วก็คริสโตเฟอร์โพโก้นะครับแต่ว่าคนที่เกิดเรื่องเนี่ยไม่ใช่ลูกชายที่ชื่อโจนาธานแต่ว่าชื่อคริสโตเฟอร์โพโก้ครับถ้าเล่าตอนเด็กเนี่ยยังไม่มีข้อมูลชัดเจนแต่ว่าตอนจบมหาลัยเนี่ยมีข้อมูลชัดเจนว่าเขาเนี่ยเรียนที่ Central High School ที่หนึ่งแล้วก็ช่วงมหาลัยเรียนที่ University of Rochester ที่รัฐนิวยอร์กนะครับ USA นะคริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยเป็นคนที่ใช้เงินค่อนข้างจะฟุ่มเฟือยแบบทุกคนเข้าใจคำว่าฟุ่มเฟือยในฐานะเด็กจบใหม่ไหมแบบดูหนังกินข้าวดูนู่นดูนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ตัวเองแบบดูดีหรูๆแบบไม่ได้สนว่าเงินจะเข้ามายังไงเข้าใจไหมใช้เงินฟุ่มเฟือยหลังจากเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้การเรียนจบของเขาจบมหาลัยเพียงไม่กี่ปีเนี่ยมีหนี้สินเยอะมากเว้ยคือไม่ใช้กับการลงทุนเลยนะแบบคือถ้าเอาเงินไปลงทุนแล้วเสียเนี่ยมันยังแบบอย่างน้อยก็มีการแบบขวนขวายหาเงินเข้ามาว่าในขณะที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยเนี่ยแต่เงินบางส่วนก็ยังไปลงทุนใช่ไหมไม่ใช่นี่คือการฟุ่มเฟือยแบบก็เป็นหนี้หลายหมื่นดอลลาร์มากหลายหมื่นดอลลาร์นี่มันแบบเยอะมากนะหลังจากเด็กจบมหาลัยนะทีนี้หลังคริสโตเฟอร์โพโก้เรียนจบเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในบ้านของพ่อแม่เขาก็คือเหมือนแบบก็เข้าใจนะแบบวัยรุ่นอยากจะแบบปลีกวิเวกออกมาอยู่ห้องอยู่หออยู่คอนโดคนเดียวอะไรเงี้ยอ่ะแน่นอนมีการเช่าห้องที่มันแพงหรูหราด้วยแล้วก็เงินที่เข้าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยทำให้ทั้งสองคนที่เป็นพ่อแม่ทั้งโจแล้วก็ปีเตอร์เนี่ยอยู่บ้านนั้นตามลำพังซึ่งก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ยึดติดกับลูกเท่าไหร่อีกทั้งคริสโตเฟอร์โพโก้กับปีเตอร์โพโก้ปีเตอร์ที่เป็นพ่อนะมีแผลเล็กๆกับลูกอ่ะเหมือนลูกจะเป็นคนแบบเข้าใจใช่ไหมเหมือนสอนอะไรก็ไม่ฟังอ่ะก็ดูจากการใช้เงินก็น่าจะรู้เนาะทีนี้อยู่มาวันหนึ่งคริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยก็โทรศัพท์มาหาพ่อแม่แต่การโทรศัพท์มาครั้งเนี้ยมันไม่ใช่เพราะด้วยความคิดถึงพ่อแม่หรือว่าอยากได้ยินเสียงพ่อแม่สักเท่าไหร่แต่ว่าจุดมุ่งหมายของเขาก็คือโทรมายืมเงินพ่อแม่เพราะว่าตัวเองไม่มีเงินแล้วในการจับจ่ายใช้สอยหนี้นะซึ่งแน่นอนว่าในการโทรครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งเดียวคือหลายร้อยดอลลาร์มั่งพันดอลลาร์มั่งมันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะแต่ว่าด้วยความที่ปีเตอร์กับโจนอ่ะตอนแรกคือแบบสงสารลูกเพิ่งเรียนจบยังตั้งตัวไม่ได้ก็มีให้ไปบ้างอะไรเงี้ยคือปีเตอร์กับโจนสามีภรรยาคู่นี้เขาจะวางแผนเกษียณของเขาไว้ประมาณหนึ่งคือแบบก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องขอเงินลูกอะไรทำนองนี้นะแต่ว่าเมื่อลูกเดือดร้อนเนี่ยก็พร้อมที่จะมีให้นั่นเองทีนี้คริสโตเฟอร์ก็โทรมารัวๆขอเงินพ่อแม่เขาแทบจะทุกครั้งโทรมาขอยืมเงินตลอดไม่มีเรื่องของแบบโทรมาคุยเฉยๆเนี่ยไม่มีต้องมีจุดประสงค์เรื่องเงินตลอดแต่ด้วยความที่ปีเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพ่อแบบหัวแข็งเว้ยเป็นพ่อจะหัวแข็งพอให้มากๆแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แหละนี่มันเป็นการช่วยเหลือลูกชายแบบเยอะมากบ่อยครั้งมากขึ้นเรื่อยๆและเขาก็ไม่ได้แบบยอมลูกชายสักขนาดนั้นทุกครั้งไปนะแล้ววันหนึ่งเนี่ยปีเตอร์ผู้เป็นพ่อนะก็เลยอีเมลไปหาลูกชายไปว่าประโยคมันจะทำนองว่าหยุดทำให้ครอบครัวเพอร์โก้ต้องแบบเสื่อมเสีย ล่มจมเพราะการใช้เงินของแกสักทีเมลไปด่าลูกชายแบบให้ลูกชายมีสตินะซึ่งประโยคนี้ใครฟังก็คงจะมองว่าลูกชายเป็นตัวปัญหาใช่ไหมแบบแบบเป็นตัวปัญหาของครอบครัวนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำพฤติกรรมนี้จริงๆนะแต่นั่นก็คือมันก็ไม่ผิดเลยเพราะคริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยก็ใช้เงินเกินไปจริงๆเว้ยมันก็ถูกแล้วที่จะต้องเมลไปด่าหรือว่าให้สติลูกชายกับตัวเองบ้างนะแถมงานที่ทำเงินของคริสโตเฟอร์มันก็ดูตอบไม่ได้สักทีว่าทำงานอะไรอยู่เลยทำไมต้องยืมเงินอย่างนี้นะแต่หนี้สินเนี่ยมีมาเรื่อยๆจากพฤติกรรมของคริสโตเฟอร์โพโก้นะครับทำให้เรารู้ว่าคริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยอาจจะไม่ได้รักพ่อแม่ก็ใช่แหละมั้งผมยังมองไม่เห็นความรักของคริสโตเฟอร์กับพ่อแม่เลยปีเตอร์กับโจนเนี่ยตั้งแต่ค้นหาบทความมาไม่เคยมีแบบเอาอะไรมาฝากเลยนะไม่เคยมีเรื่องนั้นนะแล้วก็สังเกตได้จากการโทรหาว่าเขาทุกครั้งก็จะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวเนี่ยแทบจะเป็นไปได้แล้วก็พอจะบอกได้แล้วว่าคริสโตเฟอร์ก็ไม่ได้รักพ่อแม่ของเขาเห็นเป็น ATM เคลื่อนที่เครื่องผลิตเงินให้เขาอย่างเดียวนะและเรื่องราวแปลกๆมันก็เริ่มเกิดขึ้นครับคือมันเป็นเรื่องราวที่กลิ่นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่คริสโตเฟอร์โพโก้โทรมาหาพ่อแม่เหมือนเดิมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยปกติทุกครั้งจะโทรมาขอยืมเงินร้อยพันดอลลาร์บ้างแต่ครั้งนี้มันแปลกเพราะว่าคริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยกลับนำเสนอให้พ่อแม่ของเขาทำประกันชีวิตเอาไว้แบบจ่ายให้เองด้วยนะมันแปลกมากมันเป็นกลิ่นที่ไม่ดีมากเว้ยคือแบบว่าเดี๋ยวจ่ายประกันให้เองเนี่ยผมเพิ่งได้โบนัสจากที่ทำงานมาเดี๋ยวผมจะซื้อประกันให้พ่อแม่นะครับอะไรประมาณนี้มันกลิ่นแบบแปลกๆมากแล้วก็แบบโบนัสอะไรมึงทำงานอะไรทำงานมาเป็นปีแล้วเหรอถึงได้โบนัสอะไรประมาณนี้คือพ่อปีเตอร์ก็คิดนะว่าทำไมถึงได้โบนัสแล้วจะมาทำประกันให้ซึ่งแน่นอนว่าตัวปีเตอร์น่ะผู้เป็นพ่อน่ะก็ไม่ได้อยากจะทำประกันแบบจากลูกชายเท่าไหร่ไม่ได้อยากได้ประกันจากลูกชายเว้ยไม่ต้องแบบดูแลกูมึงดูแลตัวเองก่อนไหมอะไรประมาณนี้ เขาสามารถหาเลี้ยงตัวเองยามเกษียณได้กับภรรยาของเขาโจนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้โดยปราศจากเงินของลูกเลยปกติของเงินแต่ที่ทำประกันให้แล้วประกันมันก็ไม่ได้ถูกๆนะต่อคนความแปลกนี้มันยังไม่หมดครับคือวันหนึ่งเนี่ยมีธนาคารโทรมาหาปีเตอร์บอกว่าปีเตอร์เนี่ยไม่ได้ชำระหนี้มาเป็นระยะเวลา 3-4 เดือนแล้วโปรดชำระหนี้ให้กับธนาคารด้วยซึ่งปีเตอร์ก็งงปีเตอร์ก็เหม่อเอ้าไปกู้เงินตอนไหนเข้าใจไหมเขาบอกว่าเขาปฏิเสธเลยเขาไม่ได้กู้เงินมาเป็น10 ปีแล้วไม่ได้กู้เงินเลยแต่ทางธนาคารเนี่ยมีหลักฐานว่าปีเตอร์เนี่ยไปกู้เงินจริงๆตอนกู้เงินอ่ะมันจะมีเบอร์หลักเบอร์สำรองซึ่งเบอร์หลักตอนแรกอ่ะคนกู้อ่ะก็รับแต่ไปมาคือไม่รับเบอร์สำรองก็เป็นเบอร์ใครก็ไม่รู้จนธนาคารสืบหาเบอร์ที่แท้จริงของปีเตอร์โพโก้แล้วก็โทรหาปีเตอร์จนได้ครับนั่นทำให้รู้ว่าคริสโตเฟอร์โพโก้ลูกชายแท้ๆของเขาเนี่ยทำการยื่นกู้โดยใช้ชื่อพ่อไว้เนียนเรื่องการปลอมเอกสารเรื่องการปลอมลายเซ็นโดยวิธีการปลอมคือปลอมลายเซ็นพ่อตัวเองแล้วก็แอบเข้ามาขโมยเอกสารในบ้านตอนกลางคืนแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยแอบมาขโมยเอกสารตอนกลางคืนในบ้านของเขาเว้ย นี่เป็นชนวนที่ทำให้บ้านพอโก้เนี่ยลุกเป็นไฟปีเตอร์ยิ่งเกลียดลูกชายตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆคริสโตเฟอร์พอโก้เนี่ยมีแผนจะกู้เงินเพื่อเอาไปใช้หนี้แบบกู้ธนาคาร B ไปใช้หนี้ธนาคาร A แล้วก็สลับเงี้ยไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นหนี้เพิ่มดอกเบี้ยเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งปีเตอร์เนี่ยไม่พอใจลูกชายของตัวเองเมลไปด่าการด่าครั้งนี้คือแบบตัดพ่อตัดลูกอะแบบขนาดนั้นเลยอะคือแบบสบถหยาบคายมากแบบไม่ต้องมาเป็นลูกกูอะไรมาเนี่ยนะคือก็เอาชื่อพ่อตัวเองไปกู้มันก็ไม่สมควรแล้วนะเนี่ยมันเป็นชนวนมากๆและเรื่องราวที่แสนจะสยดสยองมันก็เกิดขึ้นครับเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนในปี 2004 ครับคืนหนึ่งในขณะที่ปีเตอร์และก็โจนเนี่ยกำลังหลับอยู่ช่วงเวลาประมาณเข้าใกล้เช้าเนี่ยช่วงรุ่งค่ำประมาณตี 4 ตี 5นะคริสโตเฟอร์โพโกแอบเข้ามาในบ้านของพ่อแม่ของเขาในขณะที่พ่อแม่ของเขากำลังหลับอยู่พร้อมกับอุปกรณ์ค้อนปอนทุบปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่ถือเข้ามาในบ้านขึ้นไปบนห้องนอนของพ่อแม่ของเขาและทำการใช้ค้อนทุบลงไปบนเตียงขณะมีร่างพ่อแม่ของเขานอนอยู่บนเตียงนั้นการกระทำนี้มันรุนแรงมากครับรุนแรงมากพอที่จะทำให้ปีเตอร์ผู้เป็นพ่อเนี่ยเสียชีวิตทันทีบนเตียงนั้นเพราะว่าปีเตอร์โดนทุบศีรษะประมาณ2ทีที่เหลืออีก14ทีบนร่างกายส่วนโจรเนี่ยโดนทุบเหมือนกันแต่ได้รับบาดเจ็บไม่มากไม่ถึงแก่ชีวิตครับพฤติกรรมนี้ทำให้ทุกคนมองว่าดูท่าคริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยอาจจะมีความเกลียดชังพ่อตัวเองมากกว่าแม่เพราะว่า ดูถึงการจำนวนครั้งของการย้ำลงไปบนร่างกายทุกคนเข้าใจไหมคือพ่อก็คือย้ำจนตายแต่แม่คือแบบทีสองทีสามทีอะไรมานะแต่แม่ก็ไม่ได้เสียชีวิตนะเลยไม่ได้ใช้ค้อนทุบโจรซ้ำๆแบบปีเตอร์นั่นเองและคริสโตเฟอร์พอโก้นะครับก็หนีออกจากบ้านไปในเช้าวันรุ่งขึ้นนั้นเพราะคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะตายแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำประกันนะเพราะเตรียมวางแผนที่จะหลบหนีเอาไว้ทั้งหมดแล้วคิดว่าน่าจะขโมยทรัพย์สินไปด้วยมีทรัพย์สินสูญหายนะครับบางรายงานการกระทำนี้ของคริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยพยายามที่จะไม่ให้หลงเหลือร่องรอยหลักฐานเลยว่าเขาเป็นคนบุกเข้ามาฆ่าพ่อตัวเองแล้วก็ทำลายแม่ตัวเองแต่ดูเหมือนว่าการฆาตกรรมนี้เหมือนจะหวังผลอะไรบางอย่างคือการโชกชิงทรัพย์ในบ้านนั้นและขณะเช้านั้นครับโจรกำลังนอนซมอยู่ข้างเตียงลุกนั่งด้วยอาการเจ็บปวดจากค้อนที่โดนลูกชายตัวเองทุบนะนั่งลงข้างเตียงแล้วก็มองดูสามีตัวเองที่อยู่บนเตียงโชกไปด้วยเลือดเพราะศีรษะแบกนะพร้อมกับแผลบนร่างกายประมาณอีก16กว่าแผลภรรยาโจรเนี่ยร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างศพของปีเตอร์สามีตัวเองที่แต่งงานกันเป็นระยะเวลากว่าหลายสิบปีแต่แล้วเรื่องราวที่สยดสยองและน่าขนลุกมันก็เกิดขึ้นครับเมื่อเวลานั้นนะมันเป็นเวลาตื่นของปีเตอร์โพโก้แบบประมาณ 7-8 โมงอ่ะคือเวลาตื่นของเขาทุกวันทุกวันนะจู่ๆปีเตอร์โพโก้ลุกขึ้นมาจากเตียงครับลุกขึ้นมานั่งบนเตียงค่อยๆเอาขาเหยียบลงพื้นเดินไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันหวีผมในขณะที่หวีขูดไปกับเนื้อศีรษะที่โดนลูกชายตัวเองทุบหวีอยู่อย่างนั้นเหมือนเป็นรูทีนประจำวันที่เขาต้องทำและเขาก็ลงไปชั้นล่างออกไปนอกบ้านเดินไปหยิบหนังสือพิมพ์และเดินกลับเข้ามาในบ้านซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสยดสยองมากคือเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้โจเนี่ยแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าสามี ยังไม่ตายเหรอหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น สรุปแล้วเนี่ยสามีเธอตายจริงๆหรือเปล่า เธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด คือลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันหวีผม ออกไปเอาหนังสือพิมพ์ออกมานั่งอ่าน คือเห็นการกระทำนี้มาตลอด10กว่าปีในขณะที่แต่งงานกับปีเตอร์โพโก้แล้วครั้งนี้มันแปลกไปคือเขาโดนทำร้ายร่างกายและคิดว่าเขาน่าจะตายแล้วด้วยซ้ำไป เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากครับประมาณ 5-10 นาที หลังจากนั้นเนี่ยจนกระทั่งรถตำรวจและก็รถพยาบาลที่โจรโทรเรียกมานะครับมาถึงเธอก็ยังไม่เชื่อว่าสามีตัวเองตายไปแล้วนะก็คือ report ไปกับทางทีมพยาบาลนะว่าเมื่อกี้สามียังเดินอยู่เลยครับแล้วก็เขาออกไปเอาหนังสือพิมพ์แล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็ล้มนอนตรงบันได แล้วก็นอนนิ่งไปเลย แต่ว่าทางรถพยาบาลเนี่ยแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยก็ confirm ว่าเขาเสียชีวิตแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตไปเวลากี่ชั่วโมงหรือว่าอะไรอาจจะต้องรอชันสูตรทีแต่แน่นอนว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ซึ่งแพทย์กับตำรวจได้ฟังก็คือยังงงๆนะว่าเดินคืออะไรแล้วเมื่อกี้เพิ่งจะล้มลงคืออะไรนะต้องส่งไปชันสูตรอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ส่งร่างของปีเตอร์ไปชันสูตรเนี่ยแพทย์ได้ให้ข้อมูลว่าปีเตอร์เนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้วด้วยการโดนทุบตั้งแต่บนเตียงแล้วครับแต่สิ่งที่ทำให้ปีเตอร์ลุกขึ้นมานั่งเดิน และดำเนินกิจวัตรตาม routine ที่ตัวเองเคยทำเนี่ยเป็นเพราะว่าสมองที่สั่งการทำอะไรซ้ำๆในแต่ละวันคือสมองส่วนที่แบบจดจำเรื่อง routine นะครับแบบน่าจะบอกได้ว่าตื่นเช้ามาควรทำอะไรก็คือเดินไปแบบเหมือนแบบสมมติว่าคนเราตื่นมาแล้วอ่องๆแล้วแบบยังไม่ตื่นดีใช่ไหมเราก็จะลุกไปที่ห้องน้ำแปรงฟันแล้วก็แบบโดยที่แบบไม่ต้องใช้แรงจากสมองอะไรเยอะขนาดนั้นอ่ะ คือสมองฝั่งนั้นของปีเตอร์เนี่ยยังไม่ตายมันเลยมีการสั่งการขึ้นมาว่าให้ร่างกายเนี่ยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วเดินลงไปเอาหนังสือพิมพ์นั่นเองแต่ถ้าว่าสมองส่วนของการจดจำหรือว่าสมองด้านอื่นเนี่ยมันตายหมดแล้วพฤติกรรม routine ของปีเตอร์เนี่ยทำให้เรานึกคล้ายเหมือนกับซอมบี้เลยครับร่างกายที่มีแต่บาดแผลและก็เลอะเลือดเนี่ยเดินไปเดินมาเหมือนศพเดินได้ที่ภรรยาโจรเขาเห็นสุดท้ายคริสโตเฟอร์โพโก้ผู้เป็นลูกชายครับก็โดนจับได้เพราะว่าตำรวจไปเจอหลักฐานนะครับคือระบบ GPS เนี่ยชี้ชัดว่าคริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยมาที่บ้านของพ่อแม่เขาในคืนวันนั้นคอมพิวเตอร์ของคริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยมีการค้นหาเรื่องของการปิดระบบเตือนภัยของบ้านยี่ห้อหนึ่งแล้วยี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อเดียวกับที่พ่อแม่เขาใช้ในบ้านนะเว้ยแล้วก็คืนนั้นน่ะเป็นคืนที่ระบบการเตือนภัยของบ้านของปีเตอร์โพโก้แล้วก็จอห์นโพโก้น่ะไม่ทำงาน แล้วก็หลักฐานที่คริสโตเฟอร์โพโก้เนี่ยเคยกู้ยืมเงินโดยใช้ชื่อพ่อของเขาอย่างไม่ถูกกฎหมายครับในที่สุดเนี่ยคริสโตเฟอร์โพโก้นะถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมแล้วก็ถูกตัดสินให้มีความผิดและได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตครับแต่ตัวโจนโพโก้ผู้เป็นแม่ที่ยังไม่ตายครับก็คือเสียโฉมเรื่องรูปลักษณ์ของหน้านะครับแล้วก็ดูว่าจะรักลูกชายของตัวเองมากยังไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนฆาตกรรมพ่อตัวเองแล้วก็ทำร้ายแม่ตัวเองนะแต่ว่าความยุติธรรมเนี่ยชี้ชัดแล้วว่าลูกของเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าจริงด้วย GPS ต่างๆด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยการเป็นระบบเตือนภัยด้วยการกู้เงินอะไรเงี้ยแรงจูงใจมันค่อนข้างจะรุนแรงมากซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าที่ความรักของผู้เป็นแม่เนี่ยส่งไปไม่ถึงลูกชายนะครับแล้วก็ลูกชายก็กระทำการแบบนี้ออกไปแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของปีเตอร์โพโก้แล้วก็คริสโตเฟอร์โพโก้ผู้เป็นลูกชายนะครับจริงๆคดีนี้โด่งดังมากในอเมริกาเรื่องของศพเดินได้ผมไปเจอคดีนี้ก็คือตอนที่ผมทำคอนเทนต์ Reddit ว่ามันจะมีใน Reddit กระทู้หนึ่งเขาตั้งประมาณว่า สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดบนร่างกายของเราคุณคิดว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีคนตอบว่ามันเคยมีเคสเคสหนึ่งที่ศพเดินได้ โดนใช้ค้อนทุบแล้วก็เดินได้แหละ ผมก็เลยไปตามหาข้อมูลต่อ แล้วก็เจอเคสของปีเตอร์โบโก้นั่นนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีเคสที่แปลกๆนะครับ แล้วก็อยากจะนำเสนอทุกคนสามารถแนะนำใน Discord ได้นะ Discord สัมภเวศิลป์ตอนนี้คุยกันทุกเช้าเลยตื่นมาอรุณสวัสดิ์กันทุกเช้าเลยส่งสติ๊กเกอร์ทุกเช้าเลย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ ไปแล้วครับก็จะสิ้นปีนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ไปแล้วครับผมเจอกันครับ